สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ให้หน่อไม้เด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> หน่อไม้ทางตาซะเด้อ มื้อนี้ได้หน่อไม้มาพี่น้องสิให้หน่อไม้จ้ะนี่
ค่ะลิ้นแต่แนวคันไข่
จะกอกหน่อไม้ กอกแล้วก็จะใส่ถุงใส่กะละมัง เอาไปนึ่งจ้ะ ชาวพี่เพิ่นสิแกงแม่นบ่
เออเธอเรามาแบ่งเอาได้นี่ เออนั่นน่ะ
นึ่งไว้กินยามเกี่ยวข้าวพี่น้อง เอาไว้กินตอนยามเกี่ยวข้าว เพราะว่ายามเกี่ยวข้าวมันจะไม่มีหน่อไม้แล้วเด้อ มันจะอึดแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดอีสัง
<sighs> ล้างหน่อไม้นึง
อันนี้ให้แน่อันอันเฮ็ดเพียงก่ออัน บัญชีนะสแกนใช่บ่
อันใดจ้ะ
สแกนบัตรสแกนบัญชีใช่บ่
สแกนบัตรสแกนบัญชีอันนั้นมันเป็นของเงินล้านจ้ะอันนั้นนะ
เออ
เออเอามาเดี๋ยวเราสิถ่ายไว้เอาไว้ลงทะเบียน
เออ
นึกว่าเฮ็ดเงินดิจิตอลมันธนาคารให้เราเปิด
นี่จ้ะพี่น้อง
เอา ก็เฮ็ดไปให้ได้สิมาเอาดอก
บ่เขาถ่ายเอาไว้ซื้อเพราะว่าถ้าเรากรอกทะเบียน
อัน
อ่ะ
ไปสิไปตลาดพุ่น
อืมสิไปคือกันละฝ่าวเฮ็ดนี่อยู่
โอ้เขาจะไปซื้อบักอื้อทำบ่ ของซุ่มมันนั่นเด้อซะ ซุ่ม
เฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ลูกๆเจ้านะ
ซุ่มลูกๆเฮ็ดได้ไร
เอ้าเขาไม่ได้เอาผ่านอันนี้ที่ซะเขาผูกเงิน
เขาก็บัญชีเขา
ย่ำ นั่นแหละอยู่ใส่บัญชีเขาเขาต้องเอามาลงสมาชิก
เท่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะไปนึ่งพี่น้อง
มันต้องสมาชิกทุกคน
บัญชีบัญชีเขาก็อยู่นำเขาพุ่นแหละบ่ได้ทันได้โทรถามเขา
เออเดี๋ยวให้อัน
เฮ็ดได้ได้ให้เขาถ่ายมาให้
จ้าทายส่งมาเพราะเขาจะเอามาลงระบบซื่อๆ เป็นสมาชิกนะเขาบ่ให้ลงสมุดแล้วเขาให้ลงในอันดิจิตอลแล้ว
เออ ให้ลงอันให้ถ่ายอันมาให้เจ้า
จ้าส่งให้ส่งมาของเฮาโหลดเดี๋ยวเฮาลง เดี๋ยวเฮาลงเองเพราะเฮาสิเข้าระบบเอง
อืม คนกันแหละอันน้อยอันใหญ่ก็ดี <laughs> คันดูอันไปเห็นหามันก็ พูดอันนี้มีแต่บ่
อืมมีแต่บองก็สิใส่แต่บองไว้
คือบ่ปนกันโลด
มันบ่งาม คนมักงามเนาะบ่แม่นคนอายุอาญะได้
ใช่แล้วแหละว่าแล้วก็แกงนำกันน่ะเนาะ
นี่เว้าปานอีพริกเด้
เอ้า
แกงโลกมุนอยู่ท้องบ่นะเฮ้ยความสุข <laughs> อยากได้งามก็เฮ็ดงามแหละเนาะ
เอ้อันใส่
ถุงบ่อึดเนาะ
อืม
ใส่บ่องแหน่ใส่อันนั้นแหน่เด้
บองก็แต่บองแหละ
หอดยามหน้าก็เช่าที่ได้กิน
คนมักงามเฮ็ดได้ได
กูได้ไปหาครูแอมน่ะบ่
ป้าแอมจะไปหา
แม่น หามาแล้วก็มานอนแล้วสิเมื่อย
อืม
สลบสไลเลย
ยาม
บ่ว่าเด้
ยามมีก็ไปหาเลย
ไปหามาไว้
บ่มีเวลาไปคันมีเวลาน่ะโอ้ยยากคือนำวันอันนี้แหละ
อัดกระปิดบ่เป็นแต่เก่านะ
คันบ่มีวันหยุดบ่ได้กิน
ครูสอนอัดใส่ขวดแก้วนะระเบิดตุบตุบตุบตับนกป่า ครูพาเฮ็ดแต่เก่า
ว่านี่สิใช้อันบ่องก็สิใช้ต่างหาก
แม่นจ้ะ แยกใส่ผมได้คนมักงามเนาะ
คนมักงามเด้อ โอ้ยบ่ได้อันนั้นเนาะอีพีผู้สิไปแกงก็คือบ่เห็นมาเอานะ พยางแล้ว
มาแกงช่วงนี้ก็แกงแต่ว่องมันเลย ของอยากให้มันงามอยู่เพิ่นก็
ยายสันไปอัน อันนั้นเมื่อวานก็ไปเทายม
อืม
ไปอันหน้าหมอง
เขาก็ได้อยู่ได้
ได้
มันก็เฮ็ดสูง
เราเมื่อยเราว่าเราเอามาบ่ได้หลายเราเมื่อยเราหนัก
อืม แบกมาน่ะเนาะเพื่อสิมาฮอดโลด
โอ้ย แบกกระถุงออมปลามันเมื่อยเถอะเด้อปลาผัดคล้ายๆมน
เออ ข่อยยอมแล้วข่อย
กอหน่อไม้ ห่วย ไปบ่ไปก็บ่จักดอกเด้อเมื่อยแท้
เฮ้ย
ทั้งหอนทั้งค่ายยาย
ทั้งหอนทั้งคันทั้งไข่ใจสิขาตาย
มีเบิด อืม มีเบิดเด้อจ้ะ
แม่นอยู่แน่อยู่ในเฮือนนี่มันบ่ยากปานใดแล้วบัด
อืม
ล้างน้ำพ้นบ่นี่
บ่แล้วนำอันนี้เฮานี่แหละ เบิดบ่บองมันนะโอ้ยอันนอมันนะ
ยัง
ยังหั่นน่ะ
กำลังกำลังล้างเทื่อละน้อยหอมจังซี่เลย
เรียกคุณธิดาหน่อยสิมันจะมาเอาไปเนี่ย ทักบอกมันหน่อยสิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
บ่ต้องเอิ้นดอก
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันเสียงดัง
แปดโลดแปดโลด
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแปมก็จะไปนึ่งนะบัดนี้
อืม
แปมก็จะเอาไปนึ่งนะคะเดี๋ยวขอกรอกให้เสร็จก่อนเด้อจ้ะ